สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชม SK 120 Mark III ครับ มา คลิปนี้เดี๋ยวให้เราเปิดให้ดูแล้วกัน อ่ะ มาดูที่สับ control ครับ มีไหม นี่ สับ control ครับ รถไม่ได้ล้างนะครับ มาอย่างนี้เลยเจ้าของซื้อ มือเดียวเก่านอกมาครับ อ่ะมาดูในเก๋งสิ ดูในเก๋งหน่อยครับ นี่ในเก๋งครับ ดู ติ๊กเกอร์ครับ ทำไมมันยังสวยจังเลย ภายในครับ ดูครับ สวยๆเลยนะ นี่มาอย่างนี้เลยครับ เจ้าของดูแลดีมากเลยครับ ให้ดู ตัวนี้ใช้ได้ครับ เบาวิวเลยเห็นไหม นี่ safety control ครับ ใช้ได้ อ้าว ขึ้นดูสิ ปลดคืน คืนครับ ดันไปโน่น นี่ไป ภายในประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอ นี่ครับ แอร์เย็นนะครับ ให้ดูข้างหลังครับ นี่ แอร์แขวนอยู่ตรงนี้นะ หมดปัญหาเรื่องฝุ่นนะครับ โหมดใช้ได้หมดนะครับ โอ้ นี่ โอ้ น้ำมันเหลือน้อยครับ โหมดใช้ได้หมด ตัวนี้โหมด มีอยู่3โหมดครับ ใช้ได้หมดเลย บิด 1โหมด 2 3 4 โอ้ มีอยู่4โหมดด้วยนะ มี4โหมดครับ ปึ๊บ นี่ เป็นรถเก่านอกครับ เจ้าของซื้อมือเดียวมาจากบางนาแท็กเตอร์นะครับ ดูครับ สะอาดมาก นี่ เตากระต่ายยังใช้ได้นะครับ ใช้ได้หมด ไป เดี๋ยวพาไปชม แพ control ครับ มาเดี๋ยวพาไปดูเครื่องแล้วกันนะครับ โอ้ ดู มีกันลื่นด้วย นี่เห็นไหม กันลื่นครับ อ่ะ ดูเครื่องครับ ฝากระโปรง คันนี้เจ้าของไม่เคยเปิดฝากระโปรงทำงานนะ โอ้โห ดู รถคันนี้ ดูความสะอาด ดูเอาแล้วกันครับ นี่ โอ้ มาอย่างนี้เลยนะ นี่ผมไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะครับ ดูเอาครับ ดู โอ้โห ทดวินมาเรียบร้อยแล้ว ใส่ใบพัด8ครับ ใบพัดของมาร์คไฟนะครับ นี่ ดูเอาแล้วกันนี่ ใส่วินเล็กแล้วครับ5 นิ้ว เพลงออยเปลี่ยนใหม่ครับ หม้อน้ำใหญ่แล้วครับ ขยายแล้ว หมดปัญหาเลย เรื่องความร้อน ดูแพ control ครับ เอา นี่แพ control ไม่เคยแกะเลยเอ้ยพี่น้องเอ้ยดูความสะอาดดูอะ ดูเขาใช้รถสะอาดมากเลยนะดูนะ เนี่ย โอ้140บางคันยังอายอ่ะ ดูเพ ดู โอ้โห140บางคันยังอายวะ สายเดิมๆครับดูสาย ดู โอ้โห ดูมอเตอร์ครับ มอเตอร์สวิง ยังไม่เคยแกะครับดู เดิมไม่เดิมดูสีหัวน็อตนี่ไม่เคยแกะนะ นี่ หัวเก่งครับ หัวเก่งสวยๆเลยข้างบนดู
แล้วปั่นไปสวนปะ
boom arm ครับ boom arm ไม่มีเตกนะ นี่ครับ ใครมาส่งคะ ไหน เอามาดูปั๊ม
เอาเงินมาจ่ายแม่ด้วย
โอ้ สุดยอดเลยมีคนมาส่ง
เอาเงินมาจ่ายแม่ด้วย
จ่ายอะไร
จ่ายค่า
ดูลูกอ่ะดูลูกผมน่ารักมากเลย
เหล้ากับเบียร์
มีแนวถอนมาให้ด้วยใครซื้อมาให้พ่อนี่
แม่
โอ้ยแม่
บอกให้จ่ายเงินด้วย
ให้จ่ายเงินด้วยบอกว่าเดี๋ยวพ่อเซ็นก่อน ไหนให้ดูปั๊มก่อน นี่ครับดูครับ ต้องบอกนะว่าผมไม่ได้ล้างนะผมมาก็อย่างนี้เลยนะครับดู เขาดูแลรถดีมากเลยเจ้าของเขาอะเจ้าของขับเองครับคนนี้ เนื่องจากว่าแกมีรถคูโบต้าเล็กครับส่วนมากแกก็จะ ไปพวกงานคูโบต้าเล็ก
ไปวางไว้ตรงที่
แกก็เลยขายคันนี้ให้ผมครับ
อย่าให้แตกนะ
นี่ดู
แตกพ่อลมเสียเลยนะ
โอ้โห เอาดูผมไม่ได้ล้างเอาดูอะ ดูความสะอาด
วางกับย่าวางกับย่าวางกับย่า
อย่างว่าเนาะเจ้าของเขาขับเองเนาะเขาดูแลดีมากเลยดู
นี่ตรงสายยางน้ำวางด้าน้ล่าง
โอ มันดูครับ มันสุดยอดเลยนะ หายากมากเลยนะเนี่ย คนที่ดูแลรถได้ดีอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ยเนาะ สุดจัดเลยครับ ดูแลรถได้ดีมาก ประมาณนี้ครับ เอา ให้ดูช่วงล่างแล้วกันนะ ช่วงล่างไม่ต้องสืบเลยครับช่วงล่างเต็มเลย ไบเทค70นี่ครับ โรลเลอร์ไม่มีแตกครับ เฟรมก็มีก่อนตามสภาพการใช้งาน บอกเก็ตครับตัวเดินเดิมสองข้าง เตากระต่ายใช้ได้หมดนี่ดูโซ่ก่อนครับ นี่ ดูโซ่ดูโซ่ ดูไม่มีคลื่นเลยนะ โซ่ไม่มีคลื่นเลยนะครับดู ฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวพามาดูครับ ช่วงล่างผมให้ โอ้ให้เต็มร้อยเลยนะ 100% เลยแหละเอา ดู sprocket ว่ะ นี่ตัวเดินเดิมครับ ตัวเดินไม่มีดังนะครับไม่มีดังไม่มีหอน เดินเสมอตัวเดินแรงมาก roller นี่เพิ่งเปลี่ยนนะนี่น่าจะแตกลูกเดียว ดูโซ่ครับ ดู ให้ดูว่ามีแตกไหมบูทไม่มีนะบูทยังกลมเดียเลยเนี่ยเห็นไหม เอาใครหารถไว้ใช้งาน เอกสารอินวอยคันนี้ ราคา 650,000 บาทต่อรองได้ครับ หารถไว้ใช้งานก็ โทรมาได้ครับ 0883673447 ผมเช็ค สลักให้แล้วแน่นพร้อมใช้งานได้เลยแล้วก็ฟิล์มเดี๋ยวผมติดให้ใหม่ครับเนี่ย ฟิล์มตอนนี้คือใสๆเลยเนี่ย ผมจะติดฟิล์มให้ใหม่ แล้วก็ ทำระบบไฟให้ใหม่ให้ติดไฟส่องสว่างตอนนี้รู้สึกว่าจะมีขาด เนี่ยมีไม่ครบมานะครับสายไฟเดี๋ยวจะทำให้นะครับ 0883673447 รับรองได้คันนี้ไปท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวัสดีครับผม